มายด์ ณภศศิ นุ่งบิกินี่แซ่บเกินต้าน สงกรานต์หวงจนบ่นแต่เช้าไม่ให้ผ่านเซ็นเซอร์ คัมแบ็คกลับมาใส่ชุดว่ายน้ำอีกครั้งสำหรับสาวหมวยหุ่นแซ่บอย่างมายด์ ณภศศิที่ล่าสุดนั้นได้แพ็คกระเป๋าเที่ยวทะเลพัทยา และก่อนหน้านี้เห็นมายด์นั้นโพสต์ใส่บิกินี่แบบรัวๆ ตั้งแต่ชุดแรกที่ใส่บิกินี่สีขาวอวดผิวขาวอยู่ริมทะเล และชุดล่าสุดที่มายด์ ณภศศินั้นได้โพสต์คลิปแจกความสดใสในวันอาทิตย์ใส่ชุดบิกินี่ลายทางสีแดง ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าแต่ละช็อตนั้นแทบละสายตาไม่ได้จริงๆค่ะ มายด์ ณภศศินั้นหุ่นดีมากๆเลย แต่ก็สวยแซ่บเกินต้าน งานนี้หวานใจอย่างสงกรานต์ เตชะณรงค์นั้นถึงกับออกอาการหวงแล้วล่ะค่ะ ถึงกับบ่นแต่เช้าขอเซ็นเซอร์ชุดบิกินี่กับโพสต์ล่าสุดของมายด์ที่เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ทะเลต้องพักแล้ว กองเซ็นเซอร์บ่นแต่เช้าเลยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าลุคเนี้ยสิบ สิบ สิบไปเลยค่ะ หุ่นเอยผิวเอยอะไรเอยดูดีไปหมด และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ